รีวิวสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้เป็น Sunmi P สาม นะคะ เป็น P Series ตัวใหม่ล่าสุดเลยตัว P สาม รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู นะคะ เป็น Quad Core เอ ห้าสาม นะคะ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ แล้วก็ตัว Android เนี่ยเป็นเวอร์ชันสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ RAM สอง กิกนะคะ ROM สามสิบสอง กิกค่ะ หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดห้า นิ้วนะคะ มีตัวเครื่องพิมพ์ใบเสร็จในตัวนะคะ ขนาด ห้าสิบแปด มิลลิเมตร หรือ สอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็รองรับการอ่านบัตรเหมือนเดิมเลยค่ะ สามารถอ่านได้ทั้งบัตร MyFair บัตรแถบแม่เหล็กนะคะ แล้วก็จะมีตัวรองรับการอ่าน เอ็น เอฟ ซี ด้วยค่ะ ก็สามารถอ่านพวกบัตรประชาชน หรือว่าการอ่านบัตรแบบทาบเนี่ย ก็สามารถทำได้เลยนะคะ เหมาะกับผู้พัฒนาระบบมากๆเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้สวยงามมาก ก็คือตัวเครื่องเนี่ยมีความทันสมัยขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อ Ess syntech ได้เลยนะคะ สินค้าเข้าพร้อมส่งแล้วค่ะ มีกระดาษแถมให้ทุกเครื่องเลยนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ